สวัสดีครับผม สวัสดียามมื้อเช้าครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมมันกดไลค์กดแชร์ผมนำเด้อครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ผมสิพามาเบิ่งอัน เพิ่นอันเฮ็ดอัน สิตั้งเสาเอกเสาโทแล้วครับเนาะนี่ผมสิ พามาเบิ่งนำว่าเพิ่นเตรียมการไว้นะเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่นะครับเนาะ เตรียมการไว้จะ ขึ้นเสาเอกเสาโทวันที่22นะครับเนาะของเดือนนี้นะครับเนาะอีกบ่กี่มื้อครับเนาะอีกบ่กี่มื้อนะครับผม เราผมพายเบิ่งเห็นมาปุ๊ เพิ่นตี ตีแผงนะมือแรกนั่นนะมือแรกครับผมเนี่ย ไป เห็นไหมครับผมนี่ครับนี่ มือแรกครับผมมือแรก เนี่ย มือแรกเพิ่นก็ มาตีแผงแล้วก็ ตีแผงผัง เฮียนนะครับเนาะแล้วก็ ขุด หลุมนะครับขุดหลุมมัน15หลุมนะมัน15ต้นครับใส่15ต้นนะครับเนาะ เนี่ย อ่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนำนะครับเนาะ นะครับ สิสร้างครับผมสิสร้างบ้านนะครับเนาะผมสิสร้างบ้าน สร้างมาเฮ็ด อัน เฮ็ดไว้แล้วมาเฮ็ดไว้เพื่อจะ เอาเสาเอกเสาโทขึ้นวันที่22นะครับเนาะ หลังจากเฮ็ดกำแพงแล้วนะครับเนาะนี่หลังจากเฮ็ดกำแพงแล้วผมก็ เฮ็ด สิสร้างบ้านต่อเลยนะครับเนาะ <laughs> เนี่ยครับเพิ่นก็ได้มาเตรียมไว้แล้วนะมาเตรียมไว้แล้วเพิ่นเนี่ย ก็ขุดหลุมไว้แล้วครับผมเนี่ย ขุดหลุมก็15หลุม15ต้นเนาะมันใส่เสา15ต้นครับผมพู้นนะครับ อิฐทราย ครับ ไปเบิ่งนะครับเนาะอิฐทราย อิฐทรายนะอิฐทรายหิน แล้วก็เหล็กนะครับเนาะ สั่งมา เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เนี่ยมื้อวานนะมื้อวานเพิ่นก็ได้มา มื้อวานเพิ่นก็ มาต่อเหล็กไว้ท่าครับผมต่อ โครงอันพวกกันระแนงพวกโครงเหล็กไว้ท่านะมื้อวานนะครับเนาะ แต่มื้อนี้ช่างบ่มาครับมื้อนี้ช่างบ่มาเพราะว่า บ่มีหยังเฮ็ดนะครับเนาะ เพิ่นก็สิ ถ้ามาวันที่22หมดแล้วครับ ว่าขุดหลุมไว้นะครับ เดี๋ยว อันนี้ก็ กันแดดครับผม <laughs> แดดร้อนครับผมแดดร้อนเนี่ย นะครับ วางเรียบร้อย โอ้ เบิ่ง ขุดหลุม ขุดหลุมขุดหลุมเลิกอยู่นะครับ 15 หลุมครับผม 15 หลุม 15 หลุมนะครับเนาะ อ่ะพี่น้องบ่มีหยังหลายครับผม วันที่ 22เจอกันใหม่นะครับเนาะ ว่าผมสิ จะยกเสาเอกเสาโทขึ้นอีกแล้วเนาะวันที่ 22นะครับผม อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนำนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ รอติดตามเบิ่งนะครับเนาะติดตามเบิ่งว่า รูปบ้านมันสิเป็น ทรงไหนนะครับเนาะก็ติดตามเบิ่งครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณหลายๆครับที่รับชมนะครับเนาะ เดี๋ยวบ้านเป็นยังไงค่อยรับชมใหม่นะครับเนาะติดตามไว้นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม